สำบายดีพี่น้องแม่นหยัง มุบมับมุบมับอยู่
หิวจนสั่นพี่น้องสองหวด
เอ อหิวจนสั่นแม่ติ่งท่า
สองหูจักว่าหิว
ท่าก็บ่มาง่ายแม่กี้ติ่งกันซิมก่อน
สองหูจักว่าหิวถ้วยละเจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาท
เอานี่อันนี้น้ำเถาะ กินอันนั้นว่างอันนี้
วันนี้ขอบคุณ
อันนี้น้ำคุด เล่ากับว่าท่านได้เฒ่าเนาะจังสิวางไหนคันว่าพ่อกับขอบคุณ
เนี่ย
พี เอฟ ซีบ่
ไอพี่
ไอพี
ไอพี่ มาให้
เนาะปลาเผาทั้งทั้งลาบหมูทั้งต้ม
ทั้งปลาเผาทั้งลาบหมูแต่ว่าอันนี้ห้องท้องก่อน
เออ ท้องท้องแล้ว
ยังสิกินอีหลี ไปซื้อนี่มาแล้วหิวหนักครับก็เลย ซื้อมาก่อนแล้วถือมาพอดีโอ้ยจะมัน เอานะอยู่มากินมาให้ก็ยาได้อึดได้อยากเด้อไปหมองได้ไกลเราไป
จะเลื่อนจะเลื่อน
เจริญเจริญอย่าให้ได้ อด มีแต่มีแต่แนวใดแนวเตรียมเข้ามา
อืม มาฝากประยุทธ์กับอาจารย์ใจ พี่น้อง เปิด เปิดเปิดอันนี้ออกนั่นแหละเออ
เปิดแผลติ
เปิดกลับ เย็ด
ปลาจ้อยยังปลาอ้วนเหรอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ร้อนๆอยู่ตัวนี้
ฮ้อนๆแล้วเนาะเราเอามาให้เดี๋ยวนี้
ลูกหลานข่อยลงจากเวทีมาไปเหรอ จากกุละคำ
มาเลยเหมียวมามา <laughs> ถ้ากันไปย่างหาพันไปพ่อนี่พี่น้อง สุกี้
เจ้าสุกี้ติ
แม่น
หมูกระทะไว้เป็นเจ้า
สุกี้หมูกระทะอันเดียวกันบ่พี่น้อง สุกี้กับหมูกระทะ
เขาเจ้าคือเขียนว่าหมูกระทะถ้วย
เออ หมูกระทะถ้วย หมูกระทะถ้วย <laughs> หมูกระทะถ้วย
ถ้วยน้อยๆถ้วยจักบาทนั่น มาพดกินข้าวละ
ตัวนี้หน่อยนำ ก็ได้ว่าห้าสิบติ
อืม
ถ้าเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่ น้ำจิ้มแซ่บป้องอย่าเอาไปกินไปใกล้เกลียมันสิเค็ม อืมน้ำจิ้ม เปิดอันนี้เนี่ยไง เปิดอันนี้จังหวะเนี่ยเขาเปิดมือเดียวมันเปิดบ่ได้ งูหนักแล้วพี่น้อง
นี่บ่
ไม่ได้กินข้าวสวย อืม ใส่หมดเลย มันเป็นทั่วติ
อยาก ใส่แล้วจังกินบ่ได้เลยเนี่ย ใส่แล้วจังเป็นไส้อเบียดได้เลย
ว้า ลาไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไส้อเบียด
นะ เจ้าไปใส่เกียร์หลายได้เข้มเด้อ มามาลามามา
อืม มามา
ไป สั่นละเวียกหลายหลายผู้เวียกหลายจั่งสั่นละไปแล้วพุ่น
ได้มองไปละโพด
เอ้ย
ปูหัวมองปูไหม มองกลางเตี้ยนน่ะ
พดจังได๋ก็จงไว้แม่ย่างนำแหน่เด้อพดเด้อ ถอยขึ้นไปทางพุ่นเด้อละแม่ย่างอั่นเลาะนี่นำแหน่
อันนั้นมันดึงนี่ได้อยู่นั่นน่ะมาหมุนมันดึงนี่ได้อยู่
สู้ดันนั่นไปก็
มาหมุนดึงได้อยู่ น้ำจิ้มเราก็ถือว่าใส่ได้อยู่เด้
แซ่บอยู่ ยังว่าส่วนพอยุทธเราไปเฮ็ดอันนี้ต่อคนต่อแถวซื้อแหมพี่น้อง
เออ บ่แม่นเขาจะไปซื้อน้ำเฮาซื่อดอก แต่เฮาบ่ทันได้อยู่กับบ้านหลาย
<laughs> เราพาเขาเจ้าไปซื้อบ่โอ้ย
อืม
ตัวนำโชคบ่
แต่ว่าพอเฮาไปยืนเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวขึ้นหลังแม่ อันยะเลย
ถ้วยละเจ็ดสิบเก้าบาท แม่ติ่งจักสิโทรวางใดโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่โทรได้ก็อั่น ก็อยู่อยู่ในรถล็อกพอหยุดล็อก ถือเครื่องเดียวกันซ้ำเครื่องเดียวกันบัดนี้ แบตก็สิเบิดบ่แบต
เดี๋ยวให้ต่อมา
ก็เลยว่าเอาแล้วเมียแล้วสิมา <laughs> ว่า
อันไหน
ว่าพญหยุด <laughs>
เราไปปล่อยอยู่เดียว
ฝอยอยู่แก่ใดบ่
โอ้ยยางอ้อม ยางอ้อมไปทั้งตั้งรถ เอารถเขาจอดด้วย
แต่ก็ ก็ได้ก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ
อิ่มหมดแล้ว อิ่มเลยเนี่ย อันนี้ก็สิพักไว้สักก่อนนี่นอนจะตื่นยังสิกินอยู่เนี่ย
ทั้งนี้ตุนทีมงาน เวที ป้าอ้วนว่าโอ้ย ข้อยคือเมียแท้ <laughs> ไม่ว่าอดเอาพ่ออดเอาแล้วพอหยุดแล้วก็บ่ทันได้ซะเมียคือกันล่ะเลยว่า <laughs>
แผนอ้อมทีบเนาะ เลยไปโรงพักขนอนที่แล้วเขาโรงพักทีมงานนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้พัก เพิ่นว่าให้ไปอยู่ศาลเจ้า ขนอนว่าศาลเจ้าก็เป็นหยังกันมีแต่ศาลเจ้าเนาะ
ศาลเจ้ามันก็แคบแต่บ่มีไฟเพิ่นว่าจั่งซี้เทิงแคบว่าซั้น
มันบ่มีไฟบัดเนี่ย เออ หม้องอยู่หม้องพักก็บ่มีก็เลยพออยู่ได้ออกจากหันมา เอารถใหญ่ออกมาเลย มาเบิ่งหอประชุม ไปเทศบาล ไปเทศบาลแล้วก็ ไปหม้องอยู่อ้าวเทศบาลก็บ่มีหม้องอยู่เนี่ย พาลูกทีมไปไสน้อซั่นดอก ผู้จัดเพิ่นก็เลยว่าประสาน ที่หอ ประชุมให้แล้วเพิ่นมาประสานลูกน้องเขาก็เอิ้นหมู่มาตัวบัดเนี่ย เพิ่นก็เห็นคนหลายซั่นตัวบัดเนี่ย
เอาก็คณะหนึ่งพู้นล่ะเนาะ
ก็นั่นแหล้ว
สิว่าจั่งใดซั้น แม่นบ่พี่น้อง มันสิเป็นวงได้ติคันคนสิบคนหนึ่ง
เออ อ๋อไม่หยังดอกซั่นดอก ออกมาหลายๆคนเนี่ย
อืม
คณะกรรมการพะนะ
ว่าจั่งใดล่ะเฒ่าเจ้าคือเว้าค่อยแท้ <laughs> เว้าค่อยลงค่อยลงแท้
คณะกรรมการ บ่ให้อยู่พะนะ
อืม
ก็ก็ขึ้นนั่นตัวบัดทีนี้
ลูกข้อยขนพัดลอกพัดลมขนสาดขนหมอนไปนอนแล้วกวาดอย่างดี
อืม มาทีนี้
แอดว่า
กวาดแม่นหกจังหยังเนี่ยเนาะ
อืม ซ้ำบ่มีคนอยู่ตั่วว่าติ มาล่ะมา มาล่ะ
ไปนอนห้องครับ
ไกลบ่ล่ะ
ห้องได้ลูก
มามา อั่น ไอ้บอยมา
เศร้าติ
มาล่ะ <laughs> ไปนอนไสพากันไปนอนไส
อยู่ไหนน่ะห้องพักอยู่ไหนอ่ะ ห้องพักอยู่ไหน
เพิ่นไปเปิดรีสอร์ทไว้อยู่ทางไหน
อืม
สองสามโล
อืม
แม่ก็นอนอยู่นี่นะครับพ่อกับแม่
นอนอยู่นี่ล่ะล่ะ
บ่หนียักยา
เอฟ ซี เปิดให้ติลูก
บ่ครับหารกันเอาหกคน
<laughs> ว่าแม่น เอฟซีเปิดให้
ขี่รถบ่หรือยังวะเนี่ย
บอย ไอ้บอยเลาก็นิสัยดีเนาะ
อืม
เป็นผู้ใหญ่ อือว่าตั่วเพิ่นบ่ให้อยู่เราก็บ่ต้องอยู่ว่าติ
เลยบอกออกมาลูกสนอกลูกคอยกันนายาก จะมาหนายากใส่พ่อได้สนอกเออ
เขาก็อยากนอนเนาะ <laughs>
ก็เลยบอกเขานอนอยู่ทั้งหน้านี่แหละ นอนทั้งหน้านี่เพิ่นบ่ให้นอนพ่อเพิ่นเอาไผบ่ให้นอนก็ระวังสิ นอนเดี๋ยวนี้สนอกก็เลยพากันนอน
อืม
<laughs> แต่ว่าผู้ใดมาว่าดอก
ผู้ใด อืม
บ่หยุดคิดไปเองดอก
ผู้ใดบ่ให้นอนมาบอกพ่อว่าติ
อืม
พ่อพร้อมรบว่ะ
ความบวกเลยล่ะ
<laughs> พี่น้องมีตนทีมงานเนาะ
แม่น
มาเมียมาล่ะ
วันนี้มาฮอดก็จมให้สิไม่เที่ยววันนี้เฮ็ดอิหยังอยู่ปานนี้ยังบ่มาบ่ายสี่เนาะบ่ายสาม
บ่ายสามเขาเจ้าก็
เขาเจ้าบ่มีงานเนาะ
โทษเขาเจ้าก็บ่ได้เด้
เออ
เขาเจ้าก็ว่ามาชิวๆเนาะว่าบ่มีงาน
มาฮอดลูกหลานข่อยยังบ่ทันลงรถเอื้อนลงรถมาตั้งฮ้านโอ้ยอันนี้เขาก็เลี้ยวไปเนาะเขาก็เขาว่ามันเลี้ยวดอก
ว่าแต่ได้พัก
ได้พัก
นี่ตนเขาเจ้าคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใด
ก็มีแต่ว่าอดเอาละอดเอาซ้ำพ่ออั่นให้หมู่ได้พักได้ผ่อนซั่นดอก
อืม อืม ทีมงานก็บ่มีหม้องอยู่หอนสิ
อืม
หอนสิบ่ตั้งก็ได้เนาะ
แม่น
เออสิวางแหละอะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวก็ผ่านเป็นงานไปดอก
เออ <laughs> สำบายดีพี่น้อง